สวัสดีค่ะเนื้อหาบางช่วงบางตอนของการทำโรงทานวันเด็กที่ผ่านมานะก็จะมีทำที่โรงเรียนนะแล้วก็ทำในหมู่บ้านนะซึ่งตรงกับวันหยุดคือวันเสาร์นะแล้วก็ตรงกับวันพระด้วยนะป้าเบญจกายก็เลยถือโอกาสนะนิมนต์พระมาฉันเพลนะที่หน้าศาลเจ้าพ่อแก้วแล้วก็ศาลเจ้าพ่อแก้วเนี่ยเป็นที่สักเคารพสักการะ ของหมู่บ้านเรานะมาอย่างช้านานนะก็ป้าเบญจกายก็เลี้ยงพระนะแล้วก็เลี้ยงเด็กด้วยนะแล้วก็ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าวแต่อย่างใดเพราะว่าอยากให้มันเป็นไปแบบธรรมชาติจริงๆก็คือเอ่อไม่ต้องประกาศอะไรให้อึกทึกคึกโครมเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำโรงทานใหญ่นะเป็นโรงทานเล็กๆนะที่จะให้เด็กๆนะได้รู้สึกเซอร์ไพรส์นะว่าวันเด็กดูเหมือนจะเงียบนะแต่ว่าเราอยู่บ้านนะเรา คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะเราก็ยังมี อะไรให้ตื่นเต้นนะก็คือมี ผู้ใหญ่นะเอาอาหารมาเลี้ยงพวกเราอะไรประมาณนี้เนาะพอเขามาขี่จักรยานแล้วก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะฟรีนะเขาก็ ป้าเบญจกายต้องการให้เขาไปเรียกเพื่อนๆมากินนะโดยที่เราไม่ต้องประกาศเนาะแล้วเขาก็ไปเรียกมาจริงๆนะเขาก็ไปเรียกเพื่อนๆเขามากินนะแล้วก็เขาก็มีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นนะแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยนะบางบ้านที่แบบว่าลูกเขาแบบ ตัวเล็กๆเนาะพอตัวเล็กๆก็มาเองไม่ได้นะแล้วก็คุณแม่ก็พาลูกมานะแล้วก็เป็นภาพที่ ประทับใจนะเป็นภาพที่ประทับใจถามว่า ฐานะ เด็กในหมู่บ้านของป้าเบญจกายที่อยู่เนี่ยยากจนข้นแค้นมากเหรอก็ไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าโอกาสที่แบบจะเซอร์ไพรส์แบบนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆทำให้เขาพาลูกพาหลานมานะแล้วก็มานั่งกินนะตามเขาเรียกว่าอะไร ตามบริบทเป็นธรรมชาติของหน้าศาลเจ้าพ่อแก้วนะก็จะบางทีก็ นั่งบนโต๊ะไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็พอมีบางช่วงบางตอนที่เขากลับบ้านแล้วก็ไปบอกเพื่อนบ้านนะว่าบ้านไหนมีเด็กนะมี มีโรงทานที่ศาลาหน้าศาลเจ้าพ่อแก้วนะแล้วก็เด็กตัวเล็กๆบางคนที่มาเองไม่ได้นะคุณแม่นะก็ต้องพามานะเพราะว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะมาแล้วก็เขาก็ ตักไปกินแถวๆตรงนั้นนะแล้วก็ป้าเบญจกายก็เก็บภาพมานะถ่ายรูปแต่ขออนุญาตแล้วนะก็ถ่ายรูปน้องๆนะกับคุณแม่นะที่นั่งทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคนที่ ทำโรงทานอย่างป้าเบญจกายก็มีความสุขนะที่ได้ทำโรงทานในครั้งนี้นะ แล้วจะมีคนแก่นะแล้วก็มีผู้ใหญ่นะที่อยู่รอบๆบริเวณตรงนั้นนะก็ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะเพราะว่าป้าเบญจกายก็ทำเผื่อ หลายคนอยู่นะแล้วก็หลังจากที่ ทานกันแล้วสักพักใหญ่ๆคือของใกล้หมดแล้วนะก็ฟลุกอีกนะก็คือมีคนเขาแห่นาคแล้วก็นำนาคมา สักการะนะมากราบสักการะเจ้าพ่อแก้วนะป้าเบญจกายก็ได้แจมนะ ประมาณห้าสิบถ้วยนะได้แจมคนที่มาฟ้อนรำในงานบวชก็ได้นะกินก๋วยเตี๋ยวนะจากการทำโรงทานในครั้งนี้ด้วยนะก็ขอโอกาสเก็บภาพนี้ไว้ในช่อง YouTube ส่วนตัวนะเอาไว้ให้ วันไหนครึ้มๆเปิดมาดูแล้วเห็นบุญของตัวเองแล้วมีความสุขนะสำหรับคลิปนี้นะขอจบแค่แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ